ดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมา ดูนะ ปลาที่เราเลี้ยงไว้ทั้งหมดนะ ตอนนี้ก็ฝนก็เหมือนจะตกนะ เมฆแบบครึ้มมาแล้ว ดูสิลมแรงด้วย นี่ครับ ก็อันนี้เป็น red tail นะครับเป็น red tail ก็ได้คลอดแล้วนะน่าจะคลอดเมื่อเช้าหรือไม่เมื่อวานนี่แหละเดี๋ยวพาไปดูลูกนะครับ อันนี้เป็น purple นะครับคลอดเหมือนกันนะชุดที่3นะของ purple แต่อันนี้ชุดที่2ของ red tail แต่ลูก red tail ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะน่าจะตายมั้งชุดแรก นี่คือชุดที่2ของ red tail นะครับอันนี้ชุดที่2คลอดราวประมาณเกือบ30กว่าตัวได้นะครับ แบบโคตรเยอะนะทุกคน แบบเยอะมาก เนี่ย ลมแบบแรงมากนะอันนี้เราก็ยกทรง อันนี้ใหม่นะครับน้องยกให้นะครับ แต่ก่อนมันจะตกอันนี้ ทำใหม่หมดเลยนะ นี่มันก็จะดูโล่งๆนะ ฝนก็จะตกนะครับอันนี้เป็นชุดที่2ของ Purple นะครับ นี่ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ชุดแรกก็อยู่ใกล้ๆพ่อแม่พันธุ์ของ Red Tail นะครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นปูครับ นี่โคตรสวย รอผสมใหม่นะครับ นี่ก็เป็นปลากิมนะปลากิม ก็ นี่ครับเป็นลูกชุดที่3ของ Purple นะครับ อยู่ในนี้ครับอาจจะมองไม่เห็นนะนี่วิ่งแล้ว เป็นพี่ของ Red Tail ประมาณ 3-4 วันนะครับ ตัวเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับของ Purple นะครับนี่ ตัวก็ไซส์พอได้นะครับ ไซส์พอได้เลยครับ แบบบางตัวสีก็สวยนะครับส่วนมากเห็นน่าจะเป็นแต่ตัวผู้นะครับ หรือไม่ก็ตัวเมียส่วนมากจะเป็นตัวเมียเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ โมเสสนะครับแต่ว่าแม่พันธุ์ตายแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ลูกเลยนะครับ เราก็เลยเอามาผสมกับพันธุ์แบบไอ้นี่นะครับพันธุ์ อะไรไม่รู้อะเราเอามาจากบ้าน ป้านะ ป้าแบบญาติๆนะอันนี้ก็เป็นปลากัดนะตัวเมีย ไข่แบบแน่นๆนะใครสนใจ นะ ทักได้ครับ ขายเหมือนกันครับแต่ก่อนไม่ขายนี่ขายแล้วนะครับ อันนี้ก็ไข่นะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ขายหมดแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นปลาสลิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูก อันนี้เป็นลูกปลาหางนกยูงนะครับ กับกุ้งฝอยนะครับ กี่ตัวไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นลูกปลากัดนะครับ เริ่มใหญ่ๆกันแล้วนะครับ นี่ก็จะมีหัวคอก แล้วก็หางคอกนะครับ ส่วนมากหางคอกจะ หัวคอกจะใหญ่มาก เรายังไม่ได้จับออกนะครับ แต่ไม่แยกหรอก ไว้อย่างนี้แหละนะครับ บอกอายุปลากัดไม่ได้นะ เพราะมันใหญ่มาก มันนานมาก นี่นะครับ นี่ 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 ไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีว่าวันนี้จะเปลี่ยนน้ำปลาหางนกยูงที่อยู่ในแก้วเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อัดคลิปนะครับ พอดีว่าฝนก็เริ่มที่จะลงเม็ด แล้วก็เริ่มจะตกมาแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตอน EP หน้านะครับว่า เปลี่ยนน้ำปลาแบบจะสวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นฟอร์มปลานะครับ ตอนเปลี่ยนน้ำอาจจะดูรู้นะครับว่าตัวไหนสวยไม่สวยนะครับ ก็จะคัดเป็นแบบ VIP หน่อยนะครับ โอเคครับ รอติดตาม EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย